ร้านอาหารริมน้ำที่คนเยอะมาก การันตีความอร่อยเพราะรสมือเขาดีจริง ที่บอกใครก็ไม่มีเขินปลุกแฟนไปกินครัวหลังบ้านนครปฐมอยู่ห่างจากเซ็นทรัลนครปฐมประมาณ สิบห้า นาที ทุกคนก็จะได้วิวนี้ เริ่มกันที่ยำเกษียณ อันนี้คือแบบโคตรอร่อยทุกคน แล้วทุกคนดูไซส์กุ้งดิคือของจริงใหญ่มาก แล้วน้ำยำนี่นี่คือทำมาแบบไม่กักเลย คือมะนาวถึงแซ่บถึงอะทุกคน ในถาดนี้ก็จะมีกุ้งแซลมอน ไข่เค็มไข่ปลาเรียวกิวและเม็ดมะม่วงหิมพานต์และเมนูที่ห้ามพลาดกับต้มยำพุงไข่ปลาช่อนหม้อไฟแบบนี้
เนื้อมันเยอะมากอะ
แล้วไข่ปลาคือหนุบหนับมาก
โอ้โหแล้วรสชาติแบบดีมาก รสชาติแบบเปรี้ยวสดชื่นแบบตื่นมาก
หม้อนี้คือที่สุดของที่สุดเลยทุกคน ต่อมาจะเป็นเนื้อพริกคันย่าย่าง มีทั้งน้ำจิ้มแจ่วและพริกไทยดำ เป็นพริกไทยดำกลมกล่อมหอมๆ เนื้อมี texture ให้เคี้ยวแต่ไม่เหนียว
โอ้โห แล้วตำป่ากลางเมืองอันนี้
ตัวเองกินไปก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อ
ค่ะ
ว่านี่คือน่องกบทุกคน คือน่องขามันเบ้งมากทุกคน แล้วเนื้อข้างในอย่างกับน่องไก่
เขาไม่เคยกินกบที่แบบมันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน
วัตถุดิบที่นี่เขาให้มาเยอะทุกจาน ผัดฉ่าปลาคังเนื้อเน้นเครื่องแน่น
ปลาช่อนนาฟู โตในนาเท่านั้น และต้องฟูที่นี่
เอาจริงๆนะคือกินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว ตัวปลาช่อนคือฟูและหอมมาก
น้ำจิ้มในฝัน น้ำจิ้มดีเวอร์
อร่อยมาก
มีดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่าราคาคือน่ารักมาก เมื่อเทียบกับปริมาณและรสชาติอาหาร ร้านอาจจะอยู่ลับหน่อยแต่คือคุ้มค่ากับการมามาก อร่อยบอกต่ออยากแนะนำจริงๆ อย่าลืมลองกันดูนะ